สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงชัดไหมครับ เออสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนดู block diagram นะครับ อ่า เราจะมาดูวิธีการดูบล็อกแบบว่าง่ายๆนะครับ เป็น เป็นก็ไม่ค่อยเป็นเชิงลัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาดูนะครับ ว่าอ่าอย่างนี้มันมีสาม input กับหนึ่ง output เนี่ย คือการดู block diagram เนี่ยมันเป็นตัว transfer function นะครับ ตัว ที เอฟ เนี่ยนะครับ อ่า มันจะ มันจะเกิดมาจากนะครับ มันก็คืออัตราส่วนของ เอ่อ output นะครับ ส่วนด้วย input นะครับ อ่า ก็คือมี output เท่าไหร่ก็จับคู่กับ input นะครับ อย่างตัวเนี้ยมีหนึ่ง output นะครับสาม input นะครับ เราก็จะจับคู่ได้ transfer function ทั้งหมดกี่ครับ มี output สาม input หนึ่งจับคู่ได้ ฮัลโหลคุยกับใครเนี่ย ฮัลโหล
สาม
เออจับคู่ได้สามใช่ไหมเพราะว่าอะไร มันจะเป็น output ก็คือ C ใช่ไหมอ่า มันจะเป็น C คู่กับอะไร อ่า นี่คือตัวแรก ตัวที่สองจะเป็น C คู่กับอะไร เอา R ใช้ไปแล้ว อ่ะ อ่ะ C คู่กับอะไร
ยูหนึ่ง
ยู
เออ U หนึ่งอ่า U หนึ่งใช้ไปแล้ว เหลืออะไร C คู่กับอะไร
ยูสอง
ยูสอง
เออ C คู่กับ U สองไม่งงนะ โอเคไหมจับคู่กันอย่างนี้นะครับ คือตัวเข้า input นะมีกี่ตัวใส่ไปเลย อ่าอย่างนี้อาจารย์บอก in สาม input หนึ่ง output นะครับ ก็จะมีนี่ทั้งหมด เอ่อสามสาม transfer function นะครับ แต่ถ้าเป็นสาม input กับสอง output เราจะได้เท่าไหร่ สมมุติเรามี output เป็นสอง output เนี่ยเราก็จะมีอะไร จะมี output หนึ่งใช่ไหมสู้คู่กับอะไร input หนึ่งใช่ไหมอ่า output หนึ่งคู่กับ input สอง output หนึ่งคู่กับ input สามอันนี้จบไปแล้วเซตของ output หนึ่งอ่าต่อไป output สองคู่กับ input หนึ่ง output สองคู่กับ input สองนะครับแล้วก็ output สองคู่กับ input สามจบนะครับ เห็นไหมคือการจับคู่อย่างนี้นี่เองนะครับ โอเคไหมอ่าถ้ามันมีสาม input สาม output ก็จะกลายเป็นสาม transfer function นะครับเนาะอ่านี่เอาง่ายๆก่อนเอาเป็นแค่ตัว เอ้ยเป็นเก้าพูดผิดนะถ้าสาม input สาม output นะครับ เป็นเก้า transfer function นะครับอ่าก็ก็ O จับคู่กับ I หนึ่งสองสามนะครับ O หนึ่งจับคู่ I หนึ่งสองสาม O สองจับคู่กับ I หนึ่งสองสาม O สามจับคู่กับ I หนึ่งสองสามก็จะได้เก้านะครับแต่ตอนนี้เราเอาเอาที่มันอยู่ตรงหน้าเราก่อนนะครับอ่าทีนี้การดูง่ายๆเลยนะครับ สมมุติเราดูอ่ะถ้าเราสมมติว่าเราอยากดูตัวนี้นะครับ เราอยากดูตัวนี้ เอาตัวนี้มาตั้งนะครับ เป็น C ส่วนด้วย R นะครับอ่า C ส่วนด้วย R นะวิธีการนะครับ ที่เราจะดูนะครับอ่าอันนี้เป็นที่ที่อ่าเราก็ทำเราก็ตัด U ให้มันเป็นศูนย์นะครับ เราก็ให้ U ให้ output เอาง่ายคือให้ input ตัวอื่นอ่ะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ตั้งใจดูแค่ input อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้มาดูนะครับ C ส่วน R นะครับ ทีนี้เราอันดับแรกเราต้องมาดูว่าตัว C เกิดจากอะไร เราก็ย้อนกลับไปนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นตามตามสไตล์ผมนะ เราก็ย้อนกลับไปเลย C มันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก G หนึ่งใช่ไหม เกิดจากอะไร G สอง ใช่ไหมอ่าแล้วตรงนี้อย่าลืมนะตัวศูนย์รวมสัญญาณนะครับผมให้ออกมาเป็น E หนึ่งตรงนี้นะตรงนี้ผมให้เป็น E สองนะครับ ตรงนี้ผมให้ตรงนี้ออกมาเป็น E สามนะอ่าอันนี้ตามอันนี้ตามกันให้ทันนะถ้าใช้สัญลักษณ์เดียวกันจะใช้ตัวอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าจะตามผมก็ได้นะครับอ่า นี้มาดูนะครับ C มันเกิดจากนี่แต่ E สองเนี่ยเราเราไม่ใช้อยู่แล้วเพราะว่ามันมันไม่มีอยู่แล้วเนาะอ่า C เกิดจากอะไรเกิดจาก G หนึ่งนะครับเกิดจาก G สองกับ G หนึ่งเนาะแล้วก็ E หนึ่งเราก็ได้ว่า C นะครับอ่า C ส่วน R เนาะมันจะได้อะไรนี่เราเรายังไม่รู้นะครับอ่าเรารู้ว่า C นะครับเกิดจากอะไร G สอง G หนึ่งแล้วก็ E หนึ่งจบอันนี้ อ่าทีนี้ตรงอ่าต่อไป R นะครับ R เห็นไหม R R นะครับ R R บวกกับนี่บวกกับบวกกับตรงไหนนี่บวกกับ บวกกับ R วงเล็บนะครับวงเล็บ C นะครับคูณอยู่กับ H หนึ่ง H สองไม่งงนะ ไม่งงนะ C นะครับเห็นไหม C เจอ H หนึ่งใช่ไหมแล้วก็เจอ H สองโอเคไหม แล้วมันจะมาบวกกับ R เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็น E หนึ่งโอเคไหม R ก็เป็นบวกแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นบวกนะเห็นไหม ทีนี้เราอยากได้ค่า R ทำยังไงเราก็ย้ายเซตนี้ถูกไหมย้ายตัวนี้ใช่ไหม มาลบกับตัวนี้นี่นี่เราจะได้เป็น R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ E หนึ่งใช่ไหมลบด้วยอะไร C หนึ่ง H หนึ่ง H สองนี่อันนี้คือ R ของเรา เราได้ R แล้วเราได้ C ยังเราได้ C ยัง C เราได้ยัง C เราได้ยังเด็กๆได้ C หรือยัง
ได้ ได้แล้ว
ได้แล้วเราได้ R หรือยังเราได้ R หรือยังเราได้ R หรือยัง
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วนะครับนี่เราอันนี้เรามาดูนะครับ C เราได้แล้ว R เราได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไปก่อนย้าย ย้าย C กับ R ไปก่อนเนาะย้ายมาไว้ตรงนี้ C ตรงนี้ R อยู่ตรงนี้ป๊าบนี่ มาดูมาดูมาดู วิธีการถัดไปนะครับอ่าอันนี้เราลบแล้วนะถือว่าเข้าใจแล้วนะตรงนี้ลบอ่ะก็เอามา C มาหารด้วยอะไร R C คืออะไรครับ G สอง G หนึ่ง E
E หนึ่ง
หนึ่ง หารด้วยอะไร R คืออะไรตัว R ของเรา E หนึ่งลบด้วย
E หนึ่ง
อ่าลบด้วยอะไร ลบด้วย C ใช่ไหมซึ่ง C
C หนึ่ง
รากของ C คืออะไรรากของ C รากของ C คืออะไรดูดีๆรากของ C C เกิดจากอะไร จำได้ไหม C เกิดจากอะไรดูดูสมการดูวงเล็บนี่สิเห็นไหมอันนี้สมการเลขหนึ่งอันนี้สมการเลขสองอ่ะ C เกิดจากอะไรครับ นี่เราก็เอาไอ้ C ตรงนี้แหละมาแทนตรงนี้โอเคปะ เนี่ยเอาไอ้ส่วนตรงนี้มาแทนตรง
อ๋อ
C หนึ่งเลยเห็นไหมมันก็จะได้อะไร G หนึ่ง G สองใช่ไหม
E หนึ่ง
E หนึ่งใช่ไหมอ่า คูณกับอะไร
ใช่
H หนึ่ง H สองอ่าทีนี้เห็นอะไรเหมือนกัน เราเห็นอะไรเหมือนกันเอ่ย มีอะไรที่มันเด่นๆ
E
มีอะไรที่มันเด่นๆเอ่ยมีอะไรที่มันเด่นๆเอ่ยมีตรงไหนเด่นๆบ้างนะอ่ามีตรงไหนเด่นๆไหนตอบมาสิตอบให้ชื่นใจหน่อยเร็ว
E E
เออ เออมีตรงไหนเด่นๆนะตอบตอบครูมาหน่อยสิมีตรงไหนเด่นๆนักเรียนตอบหน่อยตอบหน่อยช่วยกันตอบหน่อยเร็วมีตรงไหนเด่นๆแล้วเราเห็นอะไรเด่นๆบ้างในสมการนี้ เห็นอะไร
E หนึ่ง
เออ e หนึ่งเห็นไหมเราเห็น e หนึ่งเด่นๆเห็นไหมมันมันตัดกันได้เนาะ e หนึ่งปั๊บปั๊บอ่ามันหารกันเนาะหารกันกลายเป็นหนึ่งถูกไหมก็จะได้ดูนะดูนะ c ส่วน r นะเท่ากับอะไร g สอง g หนึ่งอ่าอันนี้ในวงเล็บเนาะเราตัดก็เป็นหนึ่งใช่ไหมอ่านี่ดูนะจะใส่ให้เห็นทีละขั้นนะครับอ่าอันนี้ตัดอันนี้ตัดก็เป็นหนึ่งใช่ไหมหนึ่งลบกับอะไร g หนึ่ง g สองเห็นไหมในวงเล็บนี้กลายเป็นอะไรหนึ่งใช่ไหมตรงตัว e ใช่ไหมตัดเสร็จแล้วเป็นหนึ่งเนาะแล้วก็เป็น h หนึ่ง h สองปั๊บอย่างนี้เอ้ตอนนั้นมันเฉลยอย่างนี้ป่าวะก็หนึ่งเดี๋ยวกลับไปดูก่อนอาจารย์เฉลยบอกว่าถูกอ่าถูกนะครับถูกแล้วถูกแล้วโอเคนึกว่านึกว่าสอนไปแล้วคนละวิธีกันอ่าเห็นไหมแปลว่าเราทำถูกแล้วอ่าเห็นไหมฉะนั้นแล้วสุดท้ายแล้วเราจะได้ c ส่วน r เป็นเท่าไหร่เอ้า g การคูณไม่ต้องเขียนเลขหนึ่งเนาะถูกไหมการคูณอ่ะ g สอง g หนึ่งไม่ต้องใส่เลขหนึ่งเนาะหารด้วยอะไรอันนี้มันเป็นการลบนะเราก็ต้องใส่หนึ่งลบด้วยอะไร g อะไร g หนึ่ง g สอง
G หนึ่ง สอง
h หนึ่ง
เอหนึ่ง
h สองทีนี้หลายคนว่าทำไมไม่เอา g หนึ่ง g สองตัดกันล่ะมันตัดกันได้ไงนี่ไม่มันเป็นการลบอยู่ข้างล่างเห็นไหมเลขหนึ่งมันตัดกับ g หนึ่ง g สองไม่ได้ถูกไหมเออเราก็ไม่ต้องตัดมันจบนะครับโอเคไหมเราก็ตัดได้น้อยสุดได้แค่นี้แหละนะครับอันนี้คือวิธีที่มันมีคณิตศาสตร์มาร่วมด้วยนะครับแต่ถ้าวิธีมองภาพนะครับดูนะวิธีมองภาพนะครับที่ผมที่ผมที่ผมพูดไปตอนต้นเนาะอันนี้ใครจะเอาวิธีไหนไปใช้ก็แล้วแต่นะอ่าสมมุติว่าเรามองภาพ c หนึ่งส่วน c สองนะตัดอันนี้ทิ้งไปเลยอันนี้ไปเลยนะ c ส่วน r นะดูนะ c ส่วน r c เกิดจากอะไร g หนึ่ง g สองใช่ไหมก็เป็นเราผมก็ใส่ g หนึ่ง g สองไปเลย g สองปั๊บนี่ r เกิดจากอะไรดู r r ปั๊บ r ก็ใส่หนึ่งหนึ่งไปเลยแล้วตัวนี้เป็นบวกนะดูดีๆการย้ายข้างเพราะว่า r r เนี่ย r บวกกับ x เนาะผมสมมุติว่าจากเซตทั้งหมดเนี่ย r บวกกับเซตตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยผมให้มันเป็น x r บวก x เท่ากับ e ใช่ไหมอ่า r บวก x เท่ากับ e นะครับแปลว่าอะไรแปลว่า r เนี่ยเท่ากับ e ลบด้วยไอเซตข้างหลังเนี่ย x ตรงเนี้ยไอเซตที่มาทางทั้งหมดเนี่ยเข้าใจไหมผมย้ายข้างไปผมง่ายๆเลยเห็นไหมเอาเครื่องหมายนี้ไปกับชุดตรงนี้ผมก็เอาหนึ่งไปใส่ลบตรงนี้แล้วชุดที่ตามมาทั้งหมดนี่คืออะไรมีอะไรบ้าง g หนึ่ง g สองใช่ไหม h หนึ่ง h สองผมก็เอามาลง g หนึ่ง g สอง h หนึ่ง h สองจบเป็นไงเหมือนกันไหมคำตอบ เหมือนกันเลยนะแต่เราต้องมีความเข้าใจในเรื่อง
เหมือน แต่
ในเรื่องของการเห็นไหม ค่าออกมาเหมือนกันเลย
แล้วแล้ว
นะครับ อะไร
แล้วเราจะดูยังไงว่าเครื่องหมายมันเป็นบวกหรือเป็นลบอ่ะ
อ่าเห็นไหมนี่แหละดูนะดูนะ R ใช่ไหม R บวกกับเซตที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย R เห็นไหมอันนี้การลงเครื่องหมายไอจุดรวมสัญญาณตรงนี้จุดรวมสัญญาณใช่ไหม จุดรวมสัญญาณ output ออกมาเป็น E ใช่ไหมถูกไหม
อืม
ใช่ไหมแปลว่าอะไร E เกิดจากอะไร
อือฮึ
E เท่ากับ summation ใช่ไหม summation ของ เนี่ยฝั่งเนี้ยที่เข้าไปเนี่ยแล้วดูเครื่องหมายอันนี้มันจะเป็นบวก R ใช่ไหม E เท่ากับบวก R บวกกับอะไรบวกกับ x เนาะสมมตินะว่าให้เซตทั้งหมดที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันเป็น x นะโอเคไหม เข้าใจเข้าใจที่สื่อไหม
เข้าใจเข้าใจ
เพราะว่าการที่มันจะได้มามาถึงตรงเนี้ยมันต้องผ่านอะไรบ้างถูกไหมการที่มันจะมาถึงตรงจุดเนี้ยมันต้องผ่านตั้งแต่ไหนต้องผ่านตั้งแต่นี้เลยใช่ไหม ออกมานี่ใช่ไหมออกมานี่แล้วก็ออกมานี่แล้วสุดท้ายถึงกลับมาตรงนี้ถูกไหม เข้าใจยัง
อืมอืมฮึ
อ่าฉะนั้นแล้วนะครับฉะนั้นแล้วดูเครื่องหมายนะมันกลายเป็นบวกเนาะ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราอยากได้ r ใช่ไหมมันจะเกิดจาก e ลบ x มันจะได้ r ถูกไหม ดูเครื่องหมายนะแต่ถ้าตรงนี้เป็นลบถ้าตรงนี้เป็นลบนะถ้าตรงนี้ไม่ใช่บวกนะเป็นลบ มันจะเป็น e เท่ากับอะไร r ใช่ไหมบวก r แล้วก็อะไรเพราะว่า r เป็นเครื่องหมายบวกอยู่ดูดิ บวก r กับอะไรลบอะไร
ลบ x นะ
บวก r กับลบ x ถูกไหมโดยที่ x คืออะไร x ก็คือเนี่ยตั้งแต่เนี่ยไอไอชุดตัวอักษรตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยแต่เรายังไม่ต้องเขียนมันใช่ไหมเราเข้าใจอยู่เฉยๆว่ามันคือมาจากตรงนี้ให้มันเป็น x เข้าใจยังแต่เรายังไม่ต้องเขียนให้มันลึกขนาดนั้นนะเราเขียนรวบไปก่อนเราเขียนรวบเป็นเป็นเป็นแบบว่าตัวแปรไปก่อน ถูกไหมถ้าเครื่องหมายขาเข้าเนี่ยดูนะเครื่องหมายเนี่ยดูนี่เครื่องหมายขาเข้าเนี่ยมันเป็นลบดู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 สีน้ำเงินนี่เครื่องหมายขาเข้าเป็นลบ ถูกไหม เครื่องหมายขาเข้าเป็นลบนี่ดูเครื่องหมายขาเข้าเป็นลบเห็นไหมมันเกิดเนี่ยแสดงว่า
อ่าอ่า
e ที่มันออกมาเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันที่มันออกมามันคือ e ถูกไหม e หนึ่งเนาะไม่ต้องเป็น e หนึ่งก็ได้เป็น e เฉยๆเนี่ย e ที่มันออกมามันเป็น ลบถูกไหมครับ e ไม่ใช่ e ที่มันออกมาเป็นลบ e ที่มันออกมาเกิดจาก r ลบกับ x ถูกไหม อ่าฉะนั้น r มันก็คือเกิดจาก e บวกอะไร x นั่นเองใช่ไหมเนี่ยสมการเนี่ยเห็นไหมเราย้ายข้าง
เอ
x ไปใช่ไหมเราย้าย x ไป นี่จากลบก็กลายเป็นบวกถูกไหม e บวก x ได้เป็น r ฉะนั้นแล้วไอตัววงเล็บตรงนี้จากที่มันเป็นหนึ่งลบมันก็จะกลายเป็นหนึ่งอะไร บวก
บวก
น่ะ
อ่า
ถูกไหม
อ่าอ่าเข้าใจแล้ว
อ่า ทีนี้อีกกรณีหนึ่งถ้าตรงนี้ถ้าตรง r เป็นลบอ่าทีนี้ตรง r เป็นลบถ้าตรง r ไม่ใช่บวกนะถ้าตรง r เป็นลบ มันมันก็จะกลายเป็นอะไร e ใช่ไหมสมมุติว่าเป็นลบกับบวกนะอันนี้กลับมาเป็นบวกคืนนะตรง x เป็นบวกคืนนะ อ่ามันจะเป็น e เท่ากับลบ r ใช่ไหมแล้วก็บวก x ใช่ไหม แปลว่าอะไรแปลว่า e จะเท่ากับอะไร e ลบ x ใช่ไหมจะเท่ากับ r ใช่ไหม ดูนะ e ลบ x เท่ากับ r เอ้ย e ลบ x เท่ากับลบ r เนาะ แล้วก็เอาลบคูณเข้าทั้งหมดจะได้เป็นอะไร ลบ e บวกใช่ไหมลบ e บวก x ใช่ไหมเท่ากับ r ใช่ไหมเพราะว่าเราเอาลบคูณทั้งหมดใช่ไหม มันก็มันก็กลับเครื่องหมายกันมันก็จะได้อะไรลบหนึ่งใช่ไหมลบหนึ่งบวกกับ ตัวข้างหลัง โอเคยัง ก็คือเครื่องหมายมันอยู่หน้า r ไงเครื่องหมายหน้า r มันเป็นลบอ่ะ อันนี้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 ลงไปลึกนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าตามขั้นตอนแรกๆก็เข้าใจกันอยู่เนาะอ่ะถ้าเข้าใจนะถ้าเข้าใจเราจะทำภาพถัดไปได้นะครับก็คือตัว ตัวนี้ นะครับอ่ามาดูภาพถัดไปนะครับ อ่าถัดไปอ่ะเราเราเรามองอะไรถัดไปเมื่อกี้เรามอง C ส่วน R ไปแล้วต่อไปเรามอง C อะไรส่วนอะไร
อยู่หนึ่ง
U
U หนึ่งอ่า C ก็จากอะไร C C มี C เท่ากับอะไร C ก่อนที่จะถึง U หนึ่งอ่ะ C เท่ากับอะไร มีอะไรอันเดียวเลย
G หนึ่ง
เออ G หนึ่ง
G หนึ่ง
เออ G หนึ่งกับ E สองเลยเนาะเนาะใช่ไหม
ใช่จ้า
เออ G หนึ่งกับ E สองแค่นั้นแหละนะครับเราตัดอันนี้ทิ้งอยู่แล้วเราไม่ได้มองมันอยู่แล้วฉะนั้น E ตรงนี้จะไม่เกิดนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ค่าอะไรลงไปเนาะโอเคไหม ไอตรง U สองเนี่ยมันจะไม่เกิด E ออกมาไอตรง R ก็เช่นเดียวกันนะอ่ามันจะแปลว่า C มันมีเกิดจากแค่ G หนึ่งกับอะไร E สองใช่ไหม ทีนี้ E สองเกิดจากอะไร E สอง U หนึ่งใช่ไหมบวกกับอะไร บวกกับ x ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่าอะไรนี่ไงตรงเนี้ยเข้ามาบวกตรง U หนึ่งก็เป็นบวกใช่ไหมมันก็จะเป็นบวก U หนึ่งบวก x ใช่ไหมดังนั้นแล้วเราต้องการแค่ U หนึ่งทำยังไง เราต้องการแค่ U หนึ่งย้าย x ไป ตอบตอบช่วยหน่อยตอบช่วยหน่อยตอบช่วยหน่อยย้าย x ไปทำอะไร ไปบวกอยู่ย้ายย้ายไปทำอะไรบวก
ลบ
ลบลบ x
เออย้ายไปลบก็เหลือ e สองใช่ไหมลบ x ใช่ไหม มีค่าเท่ากับ u หนึ่งแทนได้เลย
อยู่หนึ่ง
เออก็เป็นอะไร c ส่วน u หนึ่งใช่ไหมมีค่าเท่ากับอะไร g หนึ่งใช่ไหม
หนึ่ง
e สองใช่ไหมหารด้วยอะไร e สองใช่ไหมลบด้วยอะไร set x x x คืออะไรตั้งแต่อะไรเลยเนี่ย g สองเลยเนี่ยใช่ไหม g สอง e สองใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกนั่น h สองใช่ไหม
H หนึ่ง
h สอง h หนึ่ง แล้วก็อะไรสุดท้ายเลยคือ g หนึ่งเห็นไหม
G หนึ่ง
h สอง h หนึ่ง g หนึ่งปั๊บ e ตัด e ใช่ไหม e สองตัด e สองนี่ตัดไปก็กลายเป็นเลขหนึ่งเนาะใช่ไหมก็จะได้อะไร c ส่วน u หนึ่งเนาะ c ส่วนด้วย u หนึ่งมีค่าเท่ากับนะครับ g หนึ่งหารด้วยอะไร หนึ่งลบหรือบวกลบนะลบ
หนึ่ง ลบ
G
ลบ
หนึ่ง G สองก็เขียนให้มันสวยๆเนาะ
สอง
H หนึ่ง
H
H สองนี่แค่นี้เอง ดูซิเฉลยถูกไหมที่คุยกับอาจารย์เมื่อเช้า อ่า ถูกนะครับ ถูกนะครับ H หนึ่ง H สอง G หนึ่ง G สองเนาะ โอเค แปลว่าถูกต้อง อ่าไม่ใช่นี้ดิ นี้นะครับ อ่า G หนึ่งส่วน U หนึ่งถูกต้อง ต่อไปนะครับ ภาพถัดไป อ่า จุดถัดไปนะครับ อ่าเราเอามาลงใหม่เลยนี่ตรงนี้เลย ต่อไปเรามองอะไร เรามองอะไร C ส่วนด้วยอะไร
U สอง
เออ U สอง C ส่วนด้วย U สอง C เกิดจาก ไล่ไปดิ ก็ไล่กลับไปดิ ไล่กลับไปดิ ไล่เป็นไหมไล่ ไล่กลับไป
G สอง G หนึ่ง
G สอง G หนึ่ง อะไรอีก
อือฮึ
เนี่ย U สองมันเข้าตรงเนี้ย ก็ไล่ ไล่ไปดิ ไล่ไปดิ ถึงอะไรเนี่ย เห็นไหม ถึงอะไร
H หนึ่ง
เออ H หนึ่งนะครับอ่าไป
H หนึ่ง
อ่า ทีนี้ U สองนะครับ เกิดจากใช่ไหม E ใช่ไหม E ไป U สองนะ บวกบวกใช่ไหม
E
ย้ายไปเป็น อันนี้งงไหม
ลบลบ
E สามเท่ากับใช่ไหม U สองใช่ไหม บวกกับ X ใช่ไหมอ่า ย้ายไปเป็น E สามลบ X ใช่ไหม
ลบ
อ่าเท่ากับ
สามลบ x
U สองใช่ไหม ก็แปลว่าตรงนี้มันเป็นหนึ่งแล้วก็ลบด้วยเซต x ใช่ไหม ซึ่ง x ของเรา
อือฮึ
x ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x ของเรา x ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไล่ไปดิ ไล่ไปดิ ไล่กลับไปดิเนี่ย x เนี่ย x มันไล่ตั้งแต่เนี่ยกลับมาถึงเนี่ย
อืม
ก็ไล่กลับไปดิ x มีค่าตั้งแต่อะไร
G หนึ่ง G สอง
h สองก่อนดิเริ่มจากที่
สอง
h สองก่อนใช่ไหม h สอง
H สอง G สอง
อ่า g สอง g หนึ่งแล้วกลับไปที่
G หนึ่ง
h
H หนึ่ง
หนึ่ง หมดยัง หมดแล้ว เห็นไหม อันนี้คือการไล่แบบง่ายๆนะครับเนาะ ก็คิดดีๆนะ ตรงนี้มันจะมี e แฝงอยู่ถูกไหมมันจะมี e แฝงอยู่อยู่ข้างในเนี่ย เห็นไหมไอ้ตรงนี้ก็เป็น e มันคือ e ไง แต่ว่ามันตัดกันไง มันก็เลยหายแค่นั้นแหละเนาะ อ่า เนี่ย ก็จะได้ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปดูก่อนถูกไหมที่เฉลยเมื่อเช้าอาจารย์แป๊บนึงนะเอ่อหนึ่ง h หนึ่ง h สอง g หนึ่ง g สองนะครับ ข้างบนเป็น g สองเดี๋ยวโอ้นี่ transfer function สองนี่หว่า transfer function สามอยู่ไหนวะ transfer function สามนะครับ tf สามโอ้นี่ไง g หนึ่ง g สอง h หนึ่งหารด้วยหนึ่งลบ h สอง h หนึ่ง g สอง h หนึ่งนะครับอ่าครบนะครับ g หนึ่ง g สอง h หนึ่งนะครับอ่าเห็นไหมที่เราทำมาตอนนี้ก็ถูกทั้งหมดเลย นี่คือวิธีการดูนะครับ มีใครสงสัยตรงไหนไหม อยากให้ย้อนกลับไปตรงไหนรีบถามนะครับ